ครับคุณผู้ชมครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะไปดู การขึ้นเจ้าแม่ตะเคียนนะครับ เจ้าแม่ตะเคียนนะครับ ซึ่ง ทั้งญาติโยมและก็ พระอาจารย์นะครับ จะอัญเชิญต้นตะเคียนไปไว้ที่วัดนะครับ ขึ้นที่วัดนะครับ ไปดูว่า ครับ
วัดบ้านหนองจานตำบล
ตำบลหนองว่า
บัวลาย
จังหวัดนครราชสีมา
นครราชสีมา
โอ้โคราช
ครับ ที่โคราชนะครับก็
โคราช
หนองย่า
โอ้ ต้นตะเคียนสวยมากเลย
ได้มาเห็นต้นตะเคียนครับแล้วจะทำพิธีเอาไปวันไหนครับเชิญไปวันไหนหรือว่า
นี่ต้องรอความพร้อมของ
อืม
เจ้าของเขาผู้อนุญาตเราถึงจะเอาไปได้
ต้องมา
ต้องให้เขาอนุญาตว่า
ขอก่อนเนาะให้เขาอนุญาตก่อนเนาะ
เขาอนุญาต
อาจารย์ว่าจะเอาไปนำไปประมาณกี่ต้น
ฮะ เอออาจารย์มาแกมาพอดี
อาจารย์ว่าจะนำมาไปสักกี่ต้น
ขึ้นอยู่กับอาจารย์ ขึ้นอยู่กับอาจารย์แกจะให้
แกจะให้
แกรู้แล้วล่ะ แกไม่เข้าไปหรอก ขึ้นอยู่ กับอาจารย์
ครับ
ขึ้นอยู่กับอาจารย์แกว่าแกจะให้อาจารย์ไหม
กี่ต้น
ก็ที่พูดกันแล้วพระอาจารย์น่าจะให้นะ
แก
พระอาจารย์น่าจะให้โอมาฝนตะลุก
ขับรถยังกับจรวด
ไป เอาโทรศัพท์มาโทรให้อาจารย์นี่เขาคุยราคาเขาบอกว่าขอ 9,000
ต้น
ต้นใหญ่ๆเอาไปนู่นแต่ว่าต้นนี้ให้ท่านเลือกเลยเอา
ให้เลือกเลย
1 2 3
ครับต้นตะเคียนนะครับ
ครับได้ก็มีปัญหา คือตอนนี้อันนี้มีอีกเท่าไหร่นับซิ มันจะถึง99หรือยังถ้าไม่ถึงผมกำลังดูคนทั่วโลกนะ
ถึงหรือยังพระอาจารย์
99นะ
ถึง99
ยังไม่ถึง
ยังไม่ถึงเนาะ
วันนั้นตรงนั้น11นั้น4 4นี้ประมาณสัก30ถึงเนี่ย
น่าจะ
ไอ้ต้นนั้นทำไมไม่ให้ผมอ่ะอาจารย์
เยอะอยู่นะ อะไรนะ
ต้นที่นอนอยู่ตรงนั้น
โอ้ต้นที่นอนนี่คือว่าหมายทหารเขาจะเอา3ต้นไปผมก็ได้ต้นนั้นไปเปลี่ยน ทหารเขาไม่เอา ทหารบอกว่าจะไปค่ายทหาร ผ่านได้แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่ารถมันจะขึ้นได้ไหมเท่านั้นเอง
โอ้โห นะพระอาจารย์
เอา 5ไป
ให้ต้นตะเคียนไป
เลือกเอาสัก5 ไป
ที่โคราชนะครับสวยมากเลยฮะ
หรือจะเอา7คนอ่ะ โลภอีกได้ป่ะที่เนี่ยคนนอนเตียงก่อนว่าผมได้เท่าไหร่
579
3579เหรอ
เตียงให้กันที่รถลงไหม
โอ้ลมแรงมากเลย
มาเลยนะ
เอากี่ต้นนี้หลวงพ่อ
เอากี่ต้นอาจารย์เอา
ผู้ใดละว่านัดพระอาจารย์ไว้พระบ่ได้นัดซ้ำนะดอก
ผมก็ไม่ได้นัดเด้ดิผมมาซื่อๆตัวดิ
มาสื่อ สายบุญ
ผมก็มาซื่อๆตัวดิ
พอถ้าเมาแล้วที่อันที่
จะไปดูตัวนั้นเนี่ย ไปดู
ครับไปดูหลายๆต้นเนาะครับโอ้สาธุสาธุ
เอาอีแอร์บ่ติดเลยว่าจักเป็นจังได
ดูสิพระอาจารย์ดูอะ พี่ดูอะพอมายืนปั๊บลมมาแรงเลยเห็นไหม
เรื่องใช่
ท่านรู้เลยนะเนี่ย
ครับแต่ก็เป็นตะเคียน
รู้ทัน
ว่า
ครับ
เป็นตะเคียน
มาเบิ่งต้นตะเคียนแอร์รถผมบ่ติดเลย
หลายต้น
แม่นบ่
แม่น
อ่อนมืด
โอ
วึดวึดวึดลงเล้ย
หลายต้นนะ
ซึ่งเรียกว่าเคยเป็นนะหาก็เป็นนี่แหละ
เพิ่งเป็นบ่
เพิ่งเป็นเนี่ย
รถอาจารย์ตั๊กนั่งเมื่อกี้นี่นะ
ครับ
รถคันนี้ใช่ไหม
กันที่รับอ่ะ
เดี๋ยว
ไอ้คันขอนแก่น
ผม จะดูทะเบียนเฉยๆนี่แหละเลขทะเบียนเรานะ เรามาดูเลขทะเบียนรถอาจารย์ตั๊กสักหน่อย นะครับ นี่ฮะ โอ้นี่ฮะทะเบียนรถอาจารย์ตั๊กนะครับคุณผู้ชมครับ06โอ้062นะครับ062นะครับ โอ้ทะเบียนรถ
เลยนี่ได้เลข 19 แล้วตรง
รอพึ่งรอเรือ
เรานะฮะเรานั่งมาเพื่อจะมา มอบ ต้นตะเคียนให้หลวงพ่อนะครับที่อยู่โคราชนะครับ
ไม่
หลวงพ่ออยู่อำเภออะไรนะบัวไร่บ่
อยู่อำเภอบัวลาย
วัดอะไรหลวงพ่อวัด
วัดบ้านหนองจาน
บ้านหนองจาน
ตำบลหนองว่า
ตำบลหนองว่า
อำเภอบัวลายจังหวัดนครราชสีมา
ครับ
รหัสไปรษณีย์ก็
รถแอร์ผมบ่ติด
20120เอ้ย30120
โอ้โหและก็ทะเบียนรถก็สวยมากหลวงพ่อ
จะไปดูทะเบียนรถครับที่เป็นมาครับก็
ครับคุณผู้ชม
8019 ครับที่มานำให้จะมาดูตะเคียนของวันนี้นะครับของตะเคียนวันนี้ครับทะเบียนรถที่ขับมาครับ และที่จะนำไป
ทันไหม
นะครับ
นี่ครับอาจารย์ตั๊กนะ
โอ้ยเอาขึ้นไปแล้วก็ได้เลยผมว่า
อาจารย์ตั๊ก ท่านว่าจะเอาขึ้นจนถึง100ต้นเอ้ย
ไอ้ตรงเนี่ยไม่เท่าไหร่แต่ค่ารถเขาอะรถเครนเขาอะ
99 ต้น
ไม่ใช่พูดถึงเอาไป
อ๋อแล้วแต่อาจารย์
ถึงจะได้
ตั้งแล้วเนี่ยหลายๆตัวอยู่เนี่ยเต็มอยู่เนี่ย ขึ้นอีกแล้วเนี่ย ตอนแรกคุณรถแมคโครมันบอกว่ายันคนมาเห็นมันเอาดินนี่โกยเกียร์ไว้ บ่ให้คนเห็นน่ะนะ
คนเห็นที่ไรมาขอหวย
อย่าฝ่าคนเห็นกระดอกเดี๋ยวพาอาจารย์ตักมาเอาไปออกไปเพราะว่า เขาไม่ใช่กาดแกะคนใส่ก็ไว้โลดกันดอกเขาเอาหินมาลง หินปูพื้น
ประมาคงลงหินเยอะแยะเลย ช่วงเย็นๆ
เนี่ย น้องบัวไล่
บรรยากาศเย็นๆนะคุณผู้ชมครับ
น้องบัวไล่ คุณมาแต่น้องบัวไล่
น้องบัวลาย
เอาถูกเอาอย่างมา
เพื่อในการเคน
ขอโทรศัพท์มาให้แน่
เจ็ดต้น
7ต้นเหมือนกัน กำลังสวยเนาะ
เจ็ดต้นไม่ต้องเอาต้นยาวต้นยาวไปต้น
เก็บผมว่าเยอะไปนะแต่ก็เอาไปแล้วก็ต้องเอาไป
นะ
เยอะ แต่ว่าต้นนี้ยาวดี
ต้นนี้ยาวแต่ว่าขึ้นรถไปได้ไหม
ยาวมากเลยนี่
แต่ก็เหมือนเสียนพญานาคนะ
เหมือนฮะนี่เหมือนนะ
เหมือนนะดูนู่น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 
เหมือนเศียรพญานาคไง
ตรงนู้นเหมือนเสียนพญานาค
เพิ่งขุดมาใหม่ๆด้วย ครับคุณผู้ชมนะไม่มีใครเห็นนะครับ เพิ่งขึ้นมาสดๆเลยครับเนี่ย ครับเป็นบุญตาเหมือนเศียรพญานาคจริงๆนะ สาธุเจ้าแม่เด้อเจ้าแม่ตะเคียนจะได้ไปอยู่วัดจังหวัดนครราชสีมา ยังไงก็ช่วยสร้างวัดสร้างวาให้มีความเจริญรุ่งเรืองเด้อให้ญาติโยม
ต้นนี้ต้น
ครับนี่ก็เป็นตะเคียนที่ขึ้นใหม่นะครับขึ้นใหม่ที่เห็นอยู่ด้านหลังนะครับที่เห็นด้านหลังนี่ก็เป็นตะเคียนที่ขึ้นใหม่ครับพอดีครับ
เข้าไป ครับเนี่ย
ที่หลวงพ่อ จะมานำไปที่โคราชครับไปที่โคราชครับเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยถึง เรื่องราวนะครับกับหลวงพ่อว่าจะเอาไปที่วัดที่ไหนกันนะครับไป
อาจารย์ เดี๋ยวมาอัดที่พระอาจารย์ได้เพราะว่ามึงเป็นพระ
อืม
ไหวกูมีวิสัยทัศน์ เรามีสมอง
อืม
ค่อยจะทำตามภาษาค่อยนี่แหละ เนี่ยคนมาหาเต็มน่ะ แทนที่เราจะไปนั่งรับแขกได้เงินได้ทองเราก็ไม่ไปนั่งอ่ะ ถ้าเราปรารถนามุ่งมั่นต้องการเงินน่ะใช่ไหม
ครับ
ไม่ได้ต้องการ
จะสร้างความเจริญจะสร้างเจ้าแม่ตะเคียนท่านก็ไม่มีที่อยู่จริงๆดูน้ำแห้งหมดเลยเนี่ย
นั่นแหละ
ก็น่าสงสารดีดิ ถ้าพระอาจารย์ไม่เอาขึ้นใครจะเอาขึ้นเอา
นั่นแหละ
ถามจริงๆเนี่ยเอา
ก็คนเอาขึ้นไม่ได้
นั่นแหละคนธรรมดาเอาขึ้นไม่ได้ดอกเนี่ย
ก็ยังว่าต้องเป็นพระก็จะเอาขึ้นได้ เนี่ยตัวนี้เหมือนม้า เหมือนม้าเนาะ
ครับเหมือนพระอาจารย์ดูก่อน
เหมือนม้าเหมือนม้า ตัวนี้สวยดี ก็ไม่แน่เราอาจจะได้เจอ คนที่มีบารมีเช่นอาจารย์เนี่ยท่านบอกว่าเราขึ้นมาเรามีค่าใช้จ่าย
อืม อืม
ค่ารถแมคโครค่ารถเครน ท่านเห็นความเมตตาท่านเมื่อวานเอาปัจจัยมาถวาย
อืม
5,000 นะ
อื
ครับ
ม
เอาปัจจัยมาถวาย 5,000 แล้วท่านบอกว่าจะถวายอีก 5,000 เป็น
ครับ
อ่า
10,000 ส่วนค่ารถเครนค่าอะไรเดี๋ยวท่านจัดการเอง
อืม
อ่า
แล้วท่านจะเอาไปหนองบัวลายแล้วเนี่ย
อืม อืม
อ่า
กำลังทายว่าจะให้ท่าน5 ต้น7 ต้นหรือ9 ต้น
อืม
เนี่ยเรามีตั้งเยอะแยะเราให้เท่าไหร่ก็ได้
อ่า
ไม่เคยหวงไม่เคยเสียดายเลย99 ต้นเราแจกทั่วประเทศ
แจกทั่วประเทศ
ใครจะเอามาก็ได้
อืม
แต่ว่าเราก็อยากให้ได้หลายวัดแต่วัดนี้ท่านจะเอาไปสร้างศาลาไปเอาทำเป็นเสายืนต้นบ้างเอาไปทำเป็นไสยัวเป็นนั่นนู่นนี่บ้าง
อืม
แล้วตอนนี้พระอาจารย์กำลังอธิษฐานจิตตอนนี้ข้าวน้ำเขาแล้งมาก
อ๋อ
ต้องการอธิษฐานจิตให้ฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาล
อืม
ครับอ๋อ
วัน ตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไปฝนจะเริ่มตก
อ๋อ
แล้วก็จะตกประมาณ3 วันซ้อน
3 วันซ้อน
3 วันซ้อนแน่นอน3 วันซ้อน ตกแบบ3 วันซ้อน
ครับ
จะตกตอนเช้าตอนเที่ยงตอนเย็นตอนไหนก็แล้วแต่แต่ว่าตกแน่นอน
อ่า
ตกแน่นอน
อ่า
สังเกตดูฟ้าครึ้มแบบนี้
ครับครึมมาตอนนี้
ใช่ครึ้มมากครึ้มมาก
ลมก็ ครับ
ก็ไม่แน่ ถ้าสิ่ง
ครึมมากครึมมาก
ใช่ครึ้มมาก ดูทีท่าน่าจะตก
ก็ ตอนที่มาตรงเนี้ย
พระอาจารย์
ยังไม่มีที่ท่าจะเป็นลม
หมายเลขบัญชีวัด
มีลมเนี่ย
อยู่กับโยมแม่ไว้เดี๋ยวมา
โอเคพระอาจารย์ยืนก่อนครับ
ครับอาจารย์
แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะสัมภาษณ์นะครับ วันนี้พระอาจารย์มาทำอะไรที่นี่ครับ
มาขอรับต้นตะเคียนจากพระอาจารย์ต้ม
อืม แล้วเป็นไงจะได้กี่ต้นมาขอท่านกี่ต้นครับ
พูดกันไว้ก็ขอ5 ต้น5 ต้นหรือแล้วแต่อาจารย์ท่านจะให้
ขอ
3579
จะถวาย3579นี่แหละ
อืม
3579
อืม
เพราะว่า เลข มันเป็นเลขมงคลนะ
ครับ ครับ
3579ก็เลย คุยกับอาจารย์ท่านไว้
ครับ
ว่า แล้วแต่ ท่านจะถวายให้
ครับ
ไปไว้เพื่อสร้าง
ครับ
เพื่อให้คนชาวบ้านที่ ศรัทธา
ครับ
แม่ตะเคียน
ครับ
นะ ได้ไปกราบไหว้บูชาขอโชคขอลาภ
อืม
อย่างว่าช่วงนี้เศรษฐกิจมัน ฝืดเคืองนะที่ไหน มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์พอที่จะช่วยได้ ก็ชาวบ้านก็จะไปกราบไหว้กัน
อืมก็จะ
ขอโชคขอลาภขอ ทุกสิ่งทุกอย่างจะสมพร นะก็เห็นเหลียวเห็นแต่แม่ตะเคียนท่าน
อาจารย์จะไปไว้วัด
นะ
ครับ
อาจารย์จะไปวัดไหน
อ่า พระอาจารย์อ่ะจะนำไปวัดที่ไหนครับ
วัดที่อาตมาจำพรรษาอยู่ก็จะเอาไปที่วัด บ้านหนองจาน ตำบลหนองว่าอำเภอบัวลายจังหวัดนครราชสีมา
ตอนเนี้ยพระอาจารย์เนี่ยมีทุนทรัพย์ในการจะขนย้ายหรือยังครับ
ตอนนี้ทุนทรัพย์ยังไม่มี
อืม
ทุนทรัพย์ยังไม่มี
จะใช้งบประมาณเท่าไหร่
จะใช้
ก็ประเมินงบประมาณยังครับ
น่าจะอยู่ที่ประมาณ10,000 กว่าบาท
หมื่นกว่าบาทอ๋อสาธุ
ทั้งค่ารถ แล้วก็ค่าถวายพระอาจารย์
อืม
ใช้
ในการขุดต้นตะเคียน
ในการขุด ทุกอย่าง
อืม
แม่ต้นแม่ตะเคียนขึ้นมานี่แหละ
ครับ
นะ แล้วก็จะถวายของอาจารย์ ได้เท่าไหร่อาตมาก็จะถวายอาจารย์ไปแล้วก็ค่ารถ สำหรับเดินทาง
ครับ
อาจารย์พอจะ
ถ้าหากมีผู้ที่มีจิตใจศรัทธาอยากจะร่วมบุญร่วมกุศลนำตะเคียนไปที่โคราชเนี่ยอาจารย์จะสามารถ ให้เบอร์โทรลูกศิษย์ลูกหาได้ไหมครับ
เบอร์โทรเหรอได้แต่ตอนนี้หมายเลขบัญชีนี่อาตมายังอยู่กับ
ครับเดี๋ยวให้เขาโทรไปถามเลข
โยมอุปถากที่วัด อ๋อได้
บัญชีกับอาจารย์ได้เลยครับ
086 เอ้ยไม่ใช่สิ 082 062 8961 พระนพรัตน์อินทโชโต รักษาการเจ้าอาวาส
ขอ
ขออีกรอบอาจารย์
ขอใหม่อีกรอบครับ
082 062 8961 พระนพรัตน์อินทโชโต
ครับสาธุสาธุนะครับ
หรือว่าพระเขียว
ครับ
อืมครับ
พระอาจารย์เขียว
ครับผม
เอาง่ายๆ
ขอบคุณ
ครับหรือผ่าน
ตอนนี้ท่านให้กำลังให้โชค
ครับสาธุสาธุครับ
อันนี้
ครับ
อันนี้คืออะไรครับ
ครับ
ท่านเหมือนท่านกำลังให้โชคพวกเรา
คุณผู้ชมครับนี่ฮะ
อืม
คืออะไรครับอาจารย์โอ้
เป็นเหมือนตัวเลขอ่ะ
โอ้ดีใช้ตัวเลขดูสุด
อืม
มองดีๆสิ
นะ
โอ้
ตัวเลขเลย
ตัวเลขเลยตัวเนาะ
อืม
เอาดูเอา
เป็นบรรยากาศยามเย็นช่วงนี้
ประกาศ
ใช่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 
นะครับมองไปก็
ตัวเลขเลยครับนี่
มองไปด้านหลังของทราย
ฟ้า ครึ้มครึ้ม้
โอ
ทรายทองยิ่งเจริญ
ทรายทองยิ่งเจริญ
ใช่เราจะได้ยิ่งเจริญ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 
หนึ่ง อืม
เพราะเรากำลังมองไปด้านความเจริญ เพราะฝั่งนู้นคือฝั่งความเจริญไง
อืม
นั่นแหละความเจริญมันมาแล้วมีเห็นไหมมีโรงงานอุตสาหกรรม
อืม
มีที่พักมีรีสอร์ทมีที่พักตากอากาศแล้วก็รถเข็นรถอะไรของเขาเพราะว่าที่นี่นี่ก็เขาเรียกว่า
อ่าฮะ ครับ
บริษัทที่ใหญ่ที่สุดแถวๆนี้ในละแวกนี้ก็ว่าได้เขาเรียกว่าบริษัททรายทอง
อ่า อ่า อืม
ยิ่งเจริญก่อสร้างบุรีรัมย์ซึ่งมีเงินสะพัดประมาณ 5-6 พันล้านแล้ว
อ่า
ตอนนี้เขาจะสร้างปั๊มน้ำมันที่นี่
ครับ
นี่คาดว่าจะสร้างแถวๆนี้
อืม
แถวแถวนี้
อืม
แถวๆนี้เพราะว่าเป็นที่ของเขาแล้วเป็นปั๊มน้ำมันปตทมี
ครับ
เพราะว่าปกติแล้วเวลาเขาไปเติมมันก็ไปเติมที่อื่นทำให
อืม้
เงินมันรั่วไหลเอาไปมาเขาเลยจะสร้างแถวๆนี้ซึ่งเป็นที่ของเขา
อืม นี่เนาะ
ตรงนี้ก็หลายร้อยไร่
ที่แถวนี้กำลัง
ใช่ใช่แถวๆนี้ทั้งหมดเลยเป็นของทรายทองยิ่งเจริญก่อสร้าง
ครับ
ซึ่งเป็นผู้รับเหมาประมูลงานตรงนี้
อืม
ตรงนี้ก็หลายร้อยล้าน
อืม
300-400 ล้าน
อืมฮึ
ตอนนี้สังเกตเห็นไหมว่าฝนเริ่มตกแล้ว
จะมาแล้ว
ตก
จะมาแล้ว
ก็ปล่อยมาแล้ว
กำลังปล่อยปลายแล้วปล่อยปลาย
เรามายืนอยู่ตรงนี้ประมาณสัก30 นาทีน่าจะก็เริ่มจะมาทำทีท่าจะมานะครับตอนนี้
อืม
แล้วก็เม็ดฝนก็มาแล้วตอนนี้อันนี้มาจริงนักข่าวก็สัมผัสได้
เม็ดฝนมาปล่อยๆมาแล้วนะครับ ครับ
ขับมาจริง
ทุกคนสัมผัสได้
อืม
แต่กี้แต่ก่อนไม่มีลมเลยนะมะ
นี่ก็เป็น
ไม่มีลมแต่ตอนนี้
โอ้นี่นะครับ
พอมาถึงปั๊บมีลมแรงมากเลยมาสัจจัน
มันเหมือนมีความอัศจรรย์ ส่วนที่ตรงนี้เขาเรียกว่าที่กลางเกาะแต่ก่อนเนี่ยแล้วมันจะมีแม่น้ำนะ
ครับ
อืม
ครับ
ตรงนี้ที่จริงเป็นแม่น้ำสองฝั่งฝั่งนี้กับฝั่งนู้นด้วยแต่เขาปลูกต้นยูคาไปเราก็เลยมองไม่เห็นที่ตรงนี้ก็เป็นที่ของทรายทองทรายทองยิ่งเจริญเหมือนกัน
ครับ อืม อืมฮึ
แต่ว่าไปขึ้นฝั่งชุมพลบุรีไม่ได้ขึ้นฝั่งสตึกนะ
อ๋อ
แต่ตรงนี้เป็นที่เหมือนที่สาธารณะแล้วก็เป็นที่ตาบอดเข้าไม่ได้ออกไม่ได้อยู่แล้ว
ครับ
เราก็สามารถใช้พื้นที่ตรงนี้ได้
อืม
ตรงกลางเกาะนี้นะ
ก็ ทำเป็นเกาะกลาง
เกาะกลางก็ได้เป็นใช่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 
ว่างั้น อืมตาม ความที่จินตนาการหรือว่า
จำ ใช่ใช่ใช่ที่พระอาจารย์กำลังจินตนาการนะแต่ว่าจะทำได้ไม่ได้มันก็ต้องขึ้นอยู่กับส่วนราชการแล้วก็ขึ้นอยู่กับผู้มีอำนาจแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือกรมเจ้าท่าว่าเขาจะให้เราทำได้หรือเปล่าถ้ากรมเจ้าท่าเขาไม่ให้เราทำก็ทำไม่ได้ที่เรามองไปนู่นเห็นไหมเจดีย์นู่นน่ะ
อ่า อ่า อืม ครับ อืม อ่า
เจดีย์กลางเกาะแล้วก็
อ่าฮะ
แม่ตะเคียนทองก็อยู่ตรงนู้นแต่ตอนวันนี้นี่แม่ตะเคียนทองอยากอาบน้ำเพราะว่าร้อนก็เลย
ครับ อืม
มีคนมาเขามาทำการรื้อเต็นท์ไปหมดแล้ว
โอ
อ่าฮะ
้
รื้อเต็นท์ไปหมดแล้วตอนนี้
นี่ต้นมนอ๋อ
ไม่มีเต็นท์แล้วนะ
ครับ
เพราะว่าท่านอยากอาบน้ำสัก3 วันหน่อย3 วัน 3 คืนแม่ตะเคียนทองจะอาบน้ำ
อ๋อ
ครับ
พออาบเสร็จแล้วก็เดี๋ยวก็คงจะเนรมิตเอาเต็นท์เอาอะไรมาเอง
มาอีกอ๋อ
ใช่เป็นอัศจรรย์เดี๋ยวรอดูความ
เป็นอัศจรรย์
เรา
อัศจรรย์ที่นี่
ติดตามดู
ก็ติดตาม
ใช่
ที่นี่
ต่อไปนะครับ
ใช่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 
กับพระอาจารย์ตั๊กนะครับปุมโมซา
ติดตามช่องของ พีนิวสุรินทร์แล้วก็สุรินทร์
ขุมทรัพย์พญานาคครับ
ขุมทรัพย์พญานาคครับมาทั้งสองช่องเลยขอบคุณ
ครับ สาธุสาธุครับช่วยพระอาจารย์ให้เจริญรุ่งเรืองนะครับสาธุสาธุ
อืม สาธุสาธุ สาธุสาธุนะครับเสีย
ครับบรรยากาศครับคุณผู้ชมนี่ฮะ
ครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศหลังจากที่ได้พูด
อาจารย์ตั้ม แล้ว ต้นไหนถวายผม
อาจารย์ตัก
คุยกับ
เลือกเอา
พระอาจารย์ครับ
อาจารย์นี่เลือกเอาหมดเลยฮะตอนนี้ไปนี่
ให้พระอาจารย์เลือกเลยครับ
579นะครับตัวเลขสวยๆเลย579นะ
ที่ โคราชครับ
579
ต้นนี้
เดี๋ยว
ต้นหนึ่งเนาะอาจารย์เนาะ
ผมให้พระอาจารย์
ต้นนี้ก็สวย
บอกว่าจะ
แล้วก็ต้นยาวต้นยาวเราจะไปได้ไหมล่ะ
ใครที่จะ
ได้พระอาจารย์ไม่มีปัญหา ต้นยาวกว่านี้เขาก็เอาพระอาจารย์เลือกเอาเลย
ครับคุณผู้ชมนะครับขอบคุณคุณผู้ชม
คือพระอาจารย์ที่มาเอา
มากนะครับวันนี้นะครับ พระอาจารย์
คือผมจะเอา
มาจากโคราชนะครับมาเอาต้นตะเคียนนะครับซึ่งพระอาจารย์
ไม่ใช่ผล
ก็
ที่นี่ไปเราจะกลายเป็นปัญหา
คือแม่ตะเคียนนะอยู่ในโคลนมานานแล้วนะครับอยู่ในโคลนตมมารู้สมัยไหนนะครับ แล้วก็อาจารย์ตั๊กขั้นเอาขึ้นมา
ไปให้ท่าน
99ต้นนะครับ
จะให้ค่าเขา
เพื่อ
จากนี้ไปนู่น
วัดทางไหนอยากได้ครับเพื่อไป
ก็ส่วนที่เหลือก็ค่อยว่ากัน
สร้างวัดสร้างวานะครับก็ สามารถเอาได้นะครับอันนี้ก็พระอาจารย์ที่มาจากโคราชท่านก็มาเอาไปนะครับแล้วก็วัดโนนสมบูรณ์นะครับก็เอาไปแล้วนะครับ2ต้น ครับ เราก็ติดตามกันนะครับว่าเอาไปวันไหนนะครับ
4,500ก่อน
หากคุณผู้ชมก็ช่วยได้ก็ช่วยนะครับปัจจัยในการขนนะได้นะครับสาธุสาธุนะ
นั่นแหละ เพราะว่า 9,000มันอาจจะเยอะ
ฝนก็เริ่มมาแล้วนะครับขอบคุณผู้ชมมากนะครับขอบคุณสวัสดีครับผม